ขอปักหมุดให้นะเอาไก่หน่อยได้เลยได้เลย เอามาพ่อแม่ให้อภัยแล้วลูกเอามาเถอะที่บ้านให้อภัยแล้ว เออ เอาจริงป่ะเอามินิคอก็จบตั้งนานแล้ว ขอปักหมุดให้นะเอาไก่หน่อยได้เลยได้เลย เสียงรถเลย ว้าชน เอาล้อยหลาไปกลิ้ง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อ๋อ แมลงกูก็โดนโอ้ยเชี่ยกะซิล่าก็เอา พวกมึงนี่เนาะ ดีจริงๆ จบเกมโดนแบนอีก อย่างเงี้ยโอเคครบสูตร ดีจริงๆดีจริงๆ แล้วจะโดนแบนนี่แหละเกมเนี้ย โดนมาหมด โอ้ยกระตุก ขอพื้นที่ปาระเบิดนิดนึง ไม่อยู่ฮะ อ้าวก็อยู่นี่ว่าทำไมมันไม่กระเด็นวะ ขับแมคลาเรน30,000 บาท 30,000 บาท ก็ดี ถ้าผมได้เปิดฟรีผมเปิดนะ แต่30,000เอาตังค์ไหนเปิด <laughs> เอาตังค์ไหนเปิดดีกว่าก็ซิล่าผมยังแบบ ไม่มีตังค์เติมเลย ถามว่าผมอยากได้ไหมแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ว่ามันเอา skin ออกยังนะ skin ปิดหน้ารถอะ ทุกคนอยากดูป่ะกอซ่าเอาไงเอาดู ขอเปลี่ยนละกันขอเปลี่ยนละกัน ขอเปลี่ยนหน่อยละกัน เอาออกด้วยมาเอาออกด้วย และเจอกัน เราไปล่าอีกาอีกาอีกาดีกว่าอีกาอีกาอีกาดีกว่า เอาจริงป่ะเอามินิคอก็จบตั้งนานละเท่ไงเพื่อความเท่เพื่อความเฟี้ยว ขอ2 เม็ด 2 เม็ดบาทไหมมา3 เม็ดดิ ว้าว ว้าวแตก โอ้โทษโทษโทษ อีกาโดนอีกาโดน <coughs> อ้าวโดนยิงตายจ้อย อีกาชัน อะไรวะนะ มันหนีผมไปโดนคนอื่นสอย ตายแล้วเนี่ย ตัว ยิงจะรู้ ทำไมเขาไม่เห็นมีลูกปืนลูกเจ็ดกันเลยอ่ะ กระสุนผมว่ามันจะพอไหมเนี่ยฮะทุกคน ขออิฟดูกระสุนปืนกัน มีคนอยู่ตรงนี้ครับ เสียงปืนอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเมื่อกี้นี้ศพเฮ้ยได้อยู่ ใช่ไหม ไม่แตะ ออกมาพ่อแม่ให้อภัยแล้วลูก ออกมาเถอะที่บ้านให้อภัยแล้ว สกิดติดหมด สกิดติดหมด เย่
Me for dead now, been a wreck. Mama told me daddy ain't gonna be back. And she told me I'm the man now, I guess I'm the man now.